สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ Boxa IT ครับ คลิปนี้นะครับจะมาพูดกันในส่วนของการหยุด Windows Update นะครับ เวลาเราเปิดเครื่องขึ้นมาใช้งานก่อนจะเข้าหน้า Desktop นะครับ Windows Updating 0% นะครับ Windows Updating 38% อะไรเงี้ยก็คือบางทีรอเป็นชั่วโมงก็ยังไม่เสร็จนะครับผม Boxa IT จะนำเทคนิคการปิด Windows Update อย่างถาวรมาให้รับชมรับฟังกันนะครับ เพื่อจะเอาไปใช้นะครับสำหรับพระเอกของเรานะครับ นั่นก็คือ Win Update Stop นะครับ ตัวหยุดการอัปเดต Windows ก็ต้องขอบคุณนะครับในส่วนของโปรแกรมเมอร์ใจดีนะจากเว็บ novirusthanks.org นะครับก็คือเว็บไซต์ที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะฮะก็เว็บไซต์ของเขามีผลิตภัณฑ์มากมายนะที่ให้ใช้ เดี๋ยวเราไปดาวน์โหลดนะโปรแกรม Win Update Stop กันได้เลยนะโอเค ผมเปิดเบราว์เซอร์เข้ามาเลยนะ หรือใครจะเข้าผ่านโปรแกรมรันก็ได้นะ แต่ว่าผมไม่ชินนะโอเค เจอ Firefox แล้ว Enter เข้าไปเลยนะครับ เขามาอยู่ที่ address bar หรือ web address นะฮะจริงๆจะพิมพ์เข้าเลยก็ได้นะ novirusthanks.org นะครับก็พิมพ์ได้แต่ว่ามันหายากนะฮะขออนุญาตค้นผ่าน Google แล้วกันนะฮะ Windows Update Stop นะก็ WIN นะครับ DOWS นะครับเว้นวรรค UPDATE Update เว้นวรรค STOP นะโอเค พิมพ์เสร็จแล้วก็
Blank.
Enter ไปเลยนะ เราเจอผลการค้นหาแล้วนะครับเดี๋ยวเรากดตัว H ไปเลยนะ หา heading ที่จะดาวน์โหลดนะในไปยังเว็บไซต์ที่ดาวน์โหลดนะ มาที่ผลการค้นหานี่ฮะ
Disable Windows 10 automatic updates with WinUpdate.
Disable Windows 10 Automatic Update นะครับ มาที่เว็บนี้นะครับ เว็บ no virus thanks นะครับ .org/product แล้วก็น่าจะ slash ในส่วนของ Win Update นะ ลิงก์นี้เลยนะครับ กดตัว H มาไม่กี่ทีก็เจอแล้วนะฮะถ้าเรากดแต่ตัว H หาแต่หัวข้ออย่างเดียวบางทีอาจจะเข้าเว็บอื่นนะฮะผมก็มั่นใจได้แล้วว่าเข้า novirusthanks.org นะครับโอเค มั่นใจแล้ว enter เข้าไปเลยนะ เข้ามาแล้วนะครับ ก็กดตัว H เลยนะครับ ก็จะเจอโปรแกรม
Win Update Stop V1.4 heading level 1.
นี่เจอโปรแกรมทันที ทีนี้ก็เลื่อนหาปุ่มดาวน์โหลดได้เลยนะครับ หรือกด B เลยก็ได้นะฮะ
No next button.
ไม่มีปุ่ม อาจจะกดตัว K เลยนะฮะ
Download now visited link.
กดตัว K เลยเนี่ยก็เจอแล้วนะฮะ download now เขาก็จะขึ้นมาแล้วว่า คุณจะเปิดหรือจะเซฟ
Cancel button.
ผมเลือกเซฟแล้วกันนะฮะ โอเค น่าจะเรียบร้อยนะทีนี้เราสามารถจะปิดหน้าเว็บไปได้เลยนะฮะผมออกมาหน้าเดสก์ท็อปแล้วนะฮะ ไฟล์เขาอยู่ที่ไหนนะ ก็อยู่ใน user ของเรานั่นเอง ผมก็จะเข้าไปที่ user ของผมที่อยู่หน้าเดสก์ท็อปหรือสามารถเข้าอีกทางหนึ่งนะครับ This PC folder download นะฮะ เข้าดาวน์โหลดนะครับ
D.
เจอห้องดาวน์โหลดแล้วนะปกติเข้าไปเลยนะ แล้วก็เลื่อนหา Win Update Stop V 1.4 นะครับ Setup
Twin update stop setup.exe.
ก็ Setup ตามปกติเลยนะครับ อันนี้ผมกด Setup เลยแล้วกันนะฮะ
Window dialog.
เรามาที่หน้า Setup ของโปรแกรมแล้วนะครับ ลูกศรบนนะครับ I accept โอเค กด next ได้เลยนะฮะ โอเค อันนี้ก็คือเขาจะถามว่าก็คือต้องการ อะไรเพิ่มเติมไหมนะฮะอันนี้เขาก็จะ create icon นะหรือช่องทางลัดการเข้าโปรแกรมหน้า desktop แล้วก็ create ช่องทางลัดนะครับใน Quick Launch นะฮะ next นะ space bar
Space. Pressed. Install.
Install ไปเลยนะฮะ
Left back.
แป๊บเดียวเองนะปื๊ดเดียวเสร็จแล้วนะฮะ อันนี้เขาจะมีปุ่มเช็คถูกนะครับว่าจะให้เปิดโปรแกรม Win Update Stop หลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วหรือไม่นะฮะ Not check ก็คือปิด เช็คก็คือเปิดนะให้เปิดอ่ะเรากดเช็คไปหน่อยแล้วกันนะครับ กด finish ไปเลยนะโอเคนะครับ หลักๆของการดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรมนะครับ แค่นี้เองนะเราก็จะพามาสำรวจโปรแกรม Windows Update Stop เดี๋ยวเราเริ่มหาโปรแกรม Windows Update Stop เมื่อเราเข้าสู่หน้าตาโปรแกรมแล้วเวลาเราเปิดมาแล้ว cursor จะชี้ปุ่ม Disable นะครับ เวลาเรากดเข้ามาในโปรแกรมแล้วจะมาอยู่ที่ปุ่ม Disable เราก็สามารถที่จะใช้งานได้เลย เดี๋ยวเราจะแท็บไปดูการปุ่มต่อไปนะครับ Enable Button นะครับ
Enable button focused.
แท็บไปอีกนะครับ
Open Windows Updates button.
Open Windows Update Button Focus ก็มีแค่ 3 ปุ่ม Disable Enable แล้วก็ในส่วนของ Open Windows Update นะครับ มีแค่ 3 ปุ่มหลักๆ เดี๋ยวเราไปดูเมนูบาร์ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ File System 2 Setting Help นะฮะ มีประมาณ 4-5 เมนูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันในส่วนของเมนูไฟล์ เรามาอยู่ที่คำว่าไฟล์ Open EULA นะครับ EULA นะครับก็คือ End User License Agreement เอาไว้อ่านเงื่อนไขในการใช้งานโปรแกรมของเขานะว่าเขามีเงื่อนไขอะไรบ้าง ให้ผู้ใช้อย่างเรายอมรับเงื่อนไขของเขานะฮะเราไปเมนูต่อไปเลยนะฮะ Open Change Log ในส่วนของการปรับปรุงรายละเอียดต่างๆ เขาก็จะบอกเลยว่าโปรแกรมนี้มีมาแล้วกี่เวอร์ชันแต่ละเวอร์ชันปรับปรุงอะไรไปแล้วบ้าง เดี๋ยวเราเลื่อนไปอีก Exit นะฮะก็คือออก เดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปนะครับ System 2 นะฮะเมนูย่อยเอาลูกศรล่างลงมาเลยนะฮะ Windows Update อันนี้ก็เอาไว้เปิดในส่วนของหน้าตา Windows Update Registry Editor โอเค ลูกศรล่างลงมานะครับ System Information ตรงนี้ผมว่าจำเป็นนะครับในSystem Information เขาก็จะบอกในส่วนของลักษณะของเครื่องของเราเกือบจะทุกอย่างเลยนะครับ ที่เราควรจะรู้ เราจะไปเมนูต่อไปนะครับ Windows Firewall นะฮะ Disk Cleanup Windows Service เอาไว้ปิดสวิตต่างๆนะครับ Task Manager เอาไว้จัดการควบคุมในส่วนของการเปิดปิดโปรแกรม หรืออยากจะเช็คว่าเครื่องของเราใช้ทรัพยากรมากหรือน้อย Windows Feature นะครับตรงนี้เป็นในส่วนเสริมของ Windows ถ้าเราต้องการจะลบหรือจะเพิ่มอะไร โอเค เมนูต่อมานะครับ UAC System นั่นก็คือ User Account Control นะครับ เดี๋ยวเราไปเมนูต่อไปนะ Setting Sub Menu โอเค เดี๋ยวผมจะเลื่อนดูว่ามีอะไรบ้างนะ Preferences ก็คือการตั้งค่านะครับในนี้ โอเค เดี๋ยวผมลูกศรขวาไปเลยนะครับ มาที่ Help นะครับ Check for Update นะครับถ้าเกิดเราไม่ตั้งอัปเดตอัตโนมัตินะครับ ก็มา Check for Update ได้นะ About เกี่ยวกับโปรแกรมนะครับ Help File ก็คือในการเมนูช่วยเหลือต่างๆนะครับ เอาไว้อ่านนะคู่มือนั่นเองนะง่ายๆคู่มือ เมนูหลักน่าจะมีประมาณ 4-5 เมนู เราก็ได้แนะนำหน้าตาโปรแกรมรวมถึงเมนูต่างๆนะครับ เดี๋ยวก็จะมาสอนใช้งานโปรแกรมกันนะครับว่าใช้งานอย่างไร เมนูหลักๆ ก็มีแค่ 3 ปุ่มนะครับ Disable ปิด Enable เปิด แล้วก็ Open Window Update เรื่องราวก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าเราอยากจะปิดนะครับ ตอนนี้เคอร์เซอร์อยู่ที่ Disable นะฮะเราสามารถที่จะกด Space Bar ที่ปุ่มนี้ได้เลยนะฮะถ้าเราจะเปิดก็แท็บไปที่ Enable
Enable button.
แล้วก็ Space Bar รอสักแป๊บหนึ่งนะฮะเขาก็จะเปิด Windows Update เป็นปกติ ถ้าเราอยากจะเช็คว่า เฮ้ย มันปิดแล้วหรือยัง ก็ Open Windows Update นะครับ ก่อนที่เราจะไปกดปุ่มปิดหรือเปิดนะฮะ จะมาดูสถานะกันก่อน เราไปดูกันเลยนะเดี๋ยวผมขออนุญาต Screen Review ผมเลื่อนหาเลยนะฮะ ตอนนี้ที่เราจะต้องดูคือบรรทัดนี้นะครับ Windows Update R Enable นะฮะ หรือ Windows Update R Disable นะครับ เลื่อนดูในส่วนของบรรทัดตรงนี้นะ ข้อความตรงนี้แหละ เขาจะบอกว่าตอนนี้ Windows Update เปิดหรือปิดนะครับ โอเค ผมจะลองปิดดู นี่ Disable Space Bar เรียบร้อยนะ โอเค นี่เขาก็ทำงานแล้วนะฮะนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสถานะกันนะครับ ว่าเขาจะบอกว่ายังไงนะ Windows Update R Disable หรือเปล่านะ นี่มาแล้วครับ Windows Update R Disable นะครับเรียบร้อยนะนี่
Windows updates are disabled.
ก็คือ Windows Update ของเราได้ถูกปิดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปที่ Windows Update ดูว่า เฮ้ย ปิดจริงหรือเปล่านะ หลอกหรือเปล่า หลอกหรือเปล่านะ โอเค
Disable button.
ผมจะไปที่ Windows Update Open Windows Update นะครับ นี่เขาก็จะมาอยู่ที่แถบ Windows Update นะนี่ Check for Update โอเค กดเลยนะครับ นี่นะฮะเราจะอัปเดตไม่ได้ ตรวจไม่พบ Service Update นะ หรือว่าตรวจไม่พบในส่วนของ Windows Update นี่ก็คือเขาจะให้retry หรือว่าทำอีกครั้งทำซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะฮะอันนี้คือปิดแล้วนะ ปิดแล้วทีนี้สบายใจได้แล้วนะฮะว่าเฮ้ยเวลาทำงานนะครับ จะไม่มีการอัปเดตของ Windows ขึ้นมากวนใจนะ ไม่รู้เวลาซะเลยนะ รีบส่งงานอาจารย์นะฮะรีบพิมพ์งาน Word นะก็จะเปิดคอมมาทำงานขึ้นให้อัปเดตนะโอ้โหรอเป็นครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้นี่ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับโอเค ถ้าผมอยากจะเปิดกดที่ปุ่ม enable เดี๋ยวเราไปดูว่าเปิดจริงหรือเปล่านะ Windows Update เหมือนเดิมนะครับเรากด retry เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเพิ่งทดสอบมานะครับเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้เขาก็ทำการอัปเดตรายละเอียดต่างๆนะครับแค่นี้เองนะครับปุ่มก็แค่นี้เองนะแล้วก็ในส่วนของสถานะก็มีแค่ Windows Update R Enable กับ Windows Update R Disable ก็คือปิดแค่นี้เองนะใช้งานไม่ยากเลย เพียงเท่านี้ Windows Update ก็จะไม่มากวนใจอีกแล้วนะโอเคครับ อันนี้ก็ในส่วนของเรื่องราวนะครับ การหยุด Windows Update นะหรือการปิด Windows Update อย่างถาวรนะฮะแต่ถาวรนี่คือไม่ได้หมายความว่าให้ปิดตลอดไปนะครับ ก็คือปิดไว้ก่อนนะครับปิดไว้ก่อนสักเดือนหนึ่งนะเดือนครึ่งแล้วค่อยเปิดนะครับ มาเปิดทุกๆเดือนระหว่างวันที่ 7 ถึง 14 นะครับของแต่ละเดือนนะครับ เพราะว่า Microsoft ก็จะทำการอัปเดตนะครับในส่วนของอัปเดตประจำเดือนนะลองเปิดดูอ่ะอาจจะเป็นวันที่ 7 เปิดดู ถ้าไม่มีอัปเดตก็อาจจะลองเลื่อนไปวันที่ 12 เปิดดูอะไรเงี้ยเนาะอย่างน้อยก็อยู่ระหว่างวันที่ 7 ถึง 14 ของแต่ละเดือนครับ Microsoft จะอัปเดต ประจำเดือนนะอัปเดตในรอบเดือนออกมากันอย่างแน่นอนนะครับเราก็จะได้ในส่วนของโปรแกรมที่อัปเดตล่าสุดนะครับ ทั้งความปลอดภัย ทั้งลูกเล่นต่างๆ ประสิทธิภาพนะครับ Microsoft ก็จะปรับปรุงเรื่อยๆนะครับเราจะไม่พลาดเลยนะก็อย่างน้อยอย่าปิดถาวรนะอย่าปิดตลอดไปนะครับบางคนปิดไว้เป็นปีๆเลยนะหรือว่า Windows เอาจน ลง Windows ใหม่กันเลยทีเดียวนะอันนี้ก็ไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำอยากให้ปิดเป็นเวลานะครับ อัปเดตเสร็จก็ปิดนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมนะครับ คลิปการใช้งาน Win Update Stop ในการเปิดปิด Windows Update โอเคครับ ไว้มาพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ